เลยไปสำหรับคนที่มีหนี้สินนะครับที่จะต้องการแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้เรื่องสินกับธนาคารของรัฐ
ค่ะ
นะฮะทีมงานขึ้นมาสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับมีการแจ้งประชาสัมพันธ์นอกจากจะแก้แบบออนไลน์แล้วเนี่ยก็มีการจัดที่เมืองทองธานีใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ มีหนี้ต้องแก้ไขเริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืนนะคะ
ครับ
จัดวันที่ 4-6 พฤศจิกายนปีนี้ล่ะค่ะ ที่ Impact Hall 5 เมืองทองธานีนะคะ ช่วงเวลาที่คุณผู้ชมจะไปร่วมโครงการได้ แบบเวลาที่เขาตั้งไว้ในงานเลยก็คือ 10 โมงเช้าไปจนถึง 6 โมงเย็นค่ะ
ครับ
เป็นการผนึกกำลัง
หนี้ธนาคารภาครัฐพร้อมผนึกกำลัง
ค่ะ
ช่วยลดปัญหาหนี้สินประชาชนให้สินเชื่อต่อยอดธุรกิจเดินต่อ เงินฝากดอกเบี้ยสูงให้คำปรึกษาพร้อมวางแผนการแก้ปัญหาหนี้สินอย่างถูกต้อง ช้อปปิ้งสินทรัพย์รอการขายของธนาคาร
ค่ะ ก็มีกิจกรรมดีๆนะคะไฮไลท์นะคะตั้งแต่วันที่
หลายอย่างหลายอย่าง
4 เลยนะคะ ไปจนถึงวันที่ 6 นะคะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญถ้าสมมติคุณผู้ชมเห็นภาพนี้เห็น QR code ใช่ไหมคะ สามารถลงทะเบียนได้ คือคนที่ไปงานเนี่ยลงทะเบียนนอกจากจะร่วมกิจกรรมแล้ว ยังสามารถร่วมสนุกรับของรางวัลจากออมสินด้วยค่ะ
หรือคนที่ไม่มีหนี้
ไปก็ได้
ไม่ใช่ว่าไปงานนี้ต้องมีหนี้ทุกคนนะแต่ว่าไปเพื่อที่จะหาซื้อสินทรัพย์นะครับที่ธนาคารยึดไว้จะมาขาย ทรัพย์ NPA นะครับแล้วสองก็คือผมว่าไปหาความรู้ด้วยความรู้ได้นะครับไปคุยกับเจ้าหน้าที่ที่เขาพร้อมจะให้คำแนะนำว่าเราจะวางแผนการใช้เงินอย่างไงนะครับตั้งแต่ถ้าเราจะกู้เงินเราจะต้องรู้อะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ผมว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งจำเป็นในปัจจุบันก่อนที่ก่อนนี้เราต้องรู้เรื่องอัตราดอกเบี้ยซะก่อนผิดนัดเราจะต้องเพิ่มอะไรบ้างโดนอย่างไรบ้าง
ใช่ค่ะ
นะครับในเรื่องของการออมนะครับ